นั่งกว่าเอนแล้นั่งใคลนี่เาคอยนั่งหึก็ได้มากไปนั่งพูดนตมงนั่งจผู้พอแห้งเราต่มเนาหิวเข่าแล้วนองมากันเดี๋ยวติดตามเดี๋ยวข้าสทไปทำเรื่องเรื่องพอคนนี้ลายดินดีนะคลายดินนะสิบสิบห้าล้านเดี๋ยวม่ก็แดง ซึ่งลูกไผ่เป็นอะไรก่อนลูกไผ่กัวคนทีแจงลูกลูกไพ่ตัวจีแจงที่ผาล่าใช่ไหมแม่เรากินาแม่ลูกแม่เราบอกกินผ่านเดวจะไปนำเหนวเซ้เลยจบอกอะไรเอิมน,นียด กอัเ้หัวบเคักเยชขาห็นอยัง้เนาะเองไกนคาดองแพงอีงเนาะบคักแลวกวางบาแพงตีและลูกสาวเขากวางเขาบอกแม่คันแม่ว่าลูกสาวขี้ขาดมดท่านแล้วโอ้แม่เราเองวะออแม่เราเองวกสาวขีข้า แด้เงินแล้วชาอยาได้เงินหลายยับตังค์เขาไม่อับตังค์เขาอไกลไม่อีกจะนะยับไม่อีกเัยนับมทางไหนีเลยแล้วสุดที่นี่แหละอาล้านนีงงวอยบอ่ะงวนี่งววเขากบเขาเขยจเอาบงวเขาจะเอาเลยงวงัวจะโตอันนึงงวงัวตนีว้นึงอืมงวประมาณกับสามบา้าล้านนี่้านไ่้ชิมาล้าน งัวพ่องัวงัวตั้งหางงัวตั้งหากอ่งัวเป็สามล้านเป็นสิบแปดล้านเนี่ยเป็นสิบแปดล้านเป็นอะไรพี่เนาะสิบแปดล้านขอพ่อได้บัดเราจะขายชิบหาปะแต่เราจะขายดินนะชิมหาร้านเออเออแต่ว่าดินมันมันซื้อมันมีบะตดินมันเป็นดินแบบว่าดินเขาปลูกขังอย่างซี้ใ่นะแต่ว่าเขาออกบะตดินให้ก็คือสืคือชื่านครับขาย

เราเดราวินหัวนะเราวินหัวควบคุมอบงานเลาวินหัวป่านนั้นเราพานี่งานไปหาผิดเชื่อมนาห์มนาห์ทำได้ขาดได้ก่อนงไอ้หามไปนะเมื่อแรเราไ่อยากทิ้งทั้งทุกงานนอกากลุบเอ๊ะเจ้านายเมื่อเห็นพ่อกับแม่ก็ดีใจแล้วจ้านายพ่หอแมนหยอกพ่อกับแม่ก็ดีใจแล้วผู้เนน้อยนั่นมันไม่น้อยนะเนาะเออแม่ môn là thì dù hương yêu hương quá hương yêu Dù yêu Dù yêu hương yêu hương yêu sau yêu hương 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 yêu cái lồng hương yêu hương yêu hương yêu ไปตะกินเลยอออไมีเจ้าองไฟน่งตุ่มบเออนสันสดหน้ามันห่อนมีแห้งนะตุ่มผงบ่นตุ่มเอาตุมใส่จังมักตัวได้ใส่แล้ว จะใส่ลายเนี่ยใส่ท่องเนี่ยบอกก็แหละมือท่องใส่ลายเอาบวงให้นะอบวงบวงก็ไม่ถูะ ปุงตุ้งคงกินเลยเออเปินให้ปุ้งใหบ่เออพวกปุปุ้งมดกวางปุ้งให้มีะใตเป็นปุ้งเป็นล่ะตุ้งปุ้งเป็นใส่ป็นใครใปุ้งพอดีเนาะา่ก็ได้เปดนาด เปลี่ยนเที่ยนที่สองให้จะไปแนวความตะกนนอกสองเตือ้วมาเลีมเตอยสองเมืเปลี่ยนไดอไหมจบมีอยไมันสฉต่เราขยุยขยยเปลี่ยนเขาเปลี่ยนีกเปลี่ยนสองคือสออันนั้กเขเปียกสองคือสองใครช่างเขาเปี่ยกวะก็ใกรช่างเออเออใครชังเขาเปี่ยนผมจะอกบัติใครช่างร้อนพิเศษเหรอพิเยว กาวินอนเปแต่แ่บตเปียเไาเป้ไก่เมียจะกินเากว่เมียจะกินเท็หเาเขาียไก่แบที่เราทไเล็กน้อยเอากันแบบนันเน้อยให้ไม่ท้ใจกันตลอด นอนเงินไปถ่าหัวนแลจ้วตอนแรกค้นๆเหมนนี้ใส่ครบแล้วบวกเพชรโบใส่กระย่างขอเพชรเดี๋งเพชรโบว่าให้บัวป้อนดีว่าให้บัวป้อนดีของวะอ้าวแล้วฟิกินเัมนนี้เป็นได้ตุ๊กเสียบอยู่ปะลืมใส่จบเจาะนี่เสียบบัวกวางปุ้งแฮะลืมใส่เฮ้ยเออใส่ใส่ ใส,ส,ส่น้อยนั่นแ่ชมนะจะใส่ลายเออเนีนเก็บท่าขอบดำขกบเห็นดำหาวใส่แล้วแซ่บปุ๊บเออแซ่บกินหละป็นหิวเข่ามันนี้มันมันซองม่นหรือเป่าหิวเข่าพี่น้องเนยเออเด็ซีกินข้าวเปียนได้หมด มีข้าเปียกเ้อกวางได้จ้ะเคนทด้วยมีข้าวเปียกเืนกันเ้อเ่อนกินเธอะตอนมี้มันกินเธอะคิณไปกินข้เปียกเมือก่อนพาไปกินที่วันดงมันมีขามากินดูเทโต หนึ 1> 1 долларов, <aría> no ่งโมงสองโมงหิวเข่าเล้พี่น้องม่อนแล้วสองเดี๋ยวมันจะกินเลือแล้วก็ชิ้นห้างนงไปห้าน่อไปน่ะไปนอนเนาะหบงวงไปิมมเนาะตเนาะ

ใส่จุานได้เนาะบิจะใ่บิปรุงแบบใหม่พี่น้องปรุงบริไม่มีเลยกวางแซยบอย่างเดียวเนาะตุ๊บซ่บที่้านตุ๊บจะปรุงพลานะแซ่บ ดูหน้าทีเท่าเันนี้ข่าวของพี่ดาวจะพาไปดูข่าวกันบ้างสวัสดี